วิธีการใช้กฎแรงดึงดูดที่ง่ายที่สุดเลยนะคะ คือการทำ Vision Board ค่ะ เราอยากได้อะไรอยากมีชีวิตแบบไหนหารูปแบบนั้นมาแปะไว้ในที่ที่เราสามารถมองเห็นได้ทุกวัน และหลังจากนั้นเราก็เชื่อค่ะ เชื่อว่าสิ่งเนี้ยมันจะเกิดขึ้นจริง มันจะกลายเป็นความจริงในชีวิตเรา และถ้ามันยังไม่จริงทำยังไงล่ะ ถ้ามันไม่จริงแปลว่าเราอะยังขาดอะไรบางอย่างอยู่ และไอ้สิ่งที่เราขาดอยู่เนี่ย มันจะแสดงออกมาด้วยความผิดหวัง ความไม่สมหวัง ไม่ได้ดั่งใจ ถ้าเมื่อไหร่ที่เรารู้สึกแบบเนี้ย จนฉันต้องทำอะไรสักอย่าง จนต้องเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นมาสักอย่างหนึ่งเนี่ย ให้คุณรู้ไว้เลยว่าเนี่ยคุณกำลังแบบก้าวออกมาจาก comfort zone ออกมาจากจุดเดิมไปแล้วหนึ่งก้าวแล้วคุณก็จะกลับเข้าสู่ comfort zone อีก จนกระทั่งแบบมีอะไรบางอย่างมาทำให้คุณสั่นคลอนอีก จนคุณต้องเปลี่ยนอีกก้าวอีกนะคะ มันก็จะมาแบบนี้ จนวันหนึ่งหันมาดูอีกทีหนึ่งก็แบบอ้าว นี่มันคือภาพที่ฉันเคยคิดไว้เคยฝันไว้วันนี้มันกลายเป็นจริงหมดแล้ว มันง่ายๆแค่นี้เองนะคะ แต่สำหรับใครที่อยากเรียนรู้เรื่องกฎแรงดึงดูดสูตร วิทยาศาสตร์สมองนะคะ อธิบายด้วยเหตุผล เป็นเรื่องของจิตวิทยาการทำงานของสมอง neuroscience ที่เราสามารถเข้าใจได้ด้วยสมองซีกซ้ายนะคะ ไม่ได้แบบว่าสายลาลาลาสายมูสายอะไรอย่างนี้ไม่ใช่ ใครอยากเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับกฎแรงดึงดูดสูตร NLP นะคะทาร่ากำลังจะเปิดเร็วๆนี้นะคะ สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ทาง Line @tarathow แล้วเจอกันค่ะ